สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเย็บกระชังกันนะครับ ซึ่งเป็น วิธีการเย็บกระชังแบบใหม่นะครับ ใช้ ด้ายกับ เข็มนะครับ ซึ่งเป็นด้ายไนล่อน แล้วก็ผ้าพลาสติก แล้วก็ผ้าตะข่ายสีฟ้านี่นะครับ อันนี้ก็พับชายของพลาสติกขึ้นมานะครับสำหรับขึ้นรูปกระชัง เราก็ใช้ แม็กนะครับ เย็บบริเวณมุมทั้งสี่มุมนะครับ เพื่อขึ้นรูปของกระชังนะครับ อันนี้คือขึ้นรูปกระชังไว้ก่อนนะครับ โดยใช้แม็กเย็บนะครับให้เป็นรูป นะครับ แล้วเราก็จะ ทำการเย็บต่อไปนะครับ อันนี้คือรูปของกระชัง นะครับ วิธีการนะครับก็ใช้ชายนะครับประกบกันนะครับ ระหว่างพลาสติกกับผ้านะครับ ก็ใช้เข็มเย็บนะครับ ด้ายไนล่อนนะครับ วิธีการเย็บนะครับก็ตามคลิปนะครับที่เห็นนะครับ อันนี้คือวิธีการนะครับ ซึ่งเป็นวิธีการอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่เย็บ จะช่วยให้ นะครับตะเข็บนิทนนะครับ เวลา นะครับเรานำไปใช้นะครับ อันนี้คือการเย็บอีกแบบหนึ่งนะครับ แบบใหม่คลิปก่อนนะครับ ปีที่แล้วที่เราเย็บก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าใครเคยชม นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการอีกแบบหนึ่งก็นำมาให้คุณผู้ชมนะครับ ได้รับชมกันนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่มีเวลานะครับ ที่จะต้องเย็บเอง แล้วก็ต้องการที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ ก็จะ สามารถทำได้นะครับ ง่ายๆนะครับ วิธีการเย็บแบบนี้นะครับ ครับส่วนนี้ก็เป็น อีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งเวลาเราเย็บ ก็จะออกมาประมาณลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เย็บไปเรื่อยๆนะครับ จนรอบ นะครับ ตามขนาดความกว้างความยาวของกระชังที่เราขึ้นรูปไว้นะครับ คลิปนี้เราก็นำมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ วิธีการ เย็บกระชังแบบใหม่ซึ่งทนกว่าเดิมนะครับ ทำกันง่ายๆนะครับ คนที่มีเวลาก็สามารถที่จะทำได้นะครับ มีเวลาเตรียมกระชัง สำหรับการเพาะกบนะครับ ของฤดูกาล ปีนี้นะครับ ก็ คลิปที่แล้วเราก็ไปจับกบขึ้นมานะครับ คลิปนี้เราก็มาเตรียมกระชัง นะครับ ที่จะ เอาไว้ทำการเพาะกบนะครับ นี่นะครับ เย็บออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตะเข็บนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เย็บเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้กระชังมาหนึ่งใบ นะครับ ความกว้างก็ประมาณสักเมตรนะครับ เมตรเศษๆ ความยาวก็ประมาณเมตรห้าสิบนะครับ อันนี้ก็คือกระชังขนาดเล็กนะครับ ที่เรา เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นำมาแชร์สู่คุณผู้ชมได้รับชมกันสำหรับคลิปการเย็บกระชังวิธีการใหม่ แล้วก็ทนกว่าเดิมสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ